อื้อหือกาแฟ เอ่อ คั่วเม็ดหอมหอมค่ะพี่น้อง กลิ่นหอม มาค่ะพี่น้องมาจิบกาแฟนำกัน อันนี้จะเป็นเครื่องปั่นกาแฟค่ะพี่น้อง พอดีอันกาแฟเม็ดหมดเนาะค่ะ ป้ายุก็เลยต้อง อั่น มาเติมก่อนนะคะพี่น้อง ค่ะ บ้านป้ายุนี่จะดื่มกาแฟอันสดค่ะพี่น้อง กาแฟสดนี่จะหอมหอมค่ะ ดื่มจนติดแล้วค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ต้องมาจิบกาแฟอันก่อนสิไปทำธุระไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มาจ้าพี่น้องมาจิบกาแฟนำกันค่ะ ชมบรรยากาศสวนผักไทยในต่างแดนค่ะพี่น้อง อากาศเย็นหนาวค่ะ ตอนนี้ก็สองโมงเช้าเยอรมันค่ะพี่น้อง ถ้าอุณหภูมิลดลงอีกนี่ป้ายุก็คงสิได้เปิดเครื่องทำความอุ่นให้พืชผักในนี้ล่ะค่ะ ป้ายุชอบปลูกชอบใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็บ่ได้ใช้ชีวิตแบบ <laughs> หวือหวาหรูหราอิหยังดอกค่ะพี่น้อง บักพริกต้นนี้ป้ายุปลูกในกระถางงามงามค่ะพี่น้อง โอ้ มะละกอป้ายุค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเก็บมาตำเนาะค่ะพี่น้อง ตอนป้ายุว่าตอนนี้ลูกเขายังเล็กอยู่เนาะค่ะ ก็เลยเอาไว้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนค่ะสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องป้าอยู่กันสบายดีค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะเพราะว่าเห็ดก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะค่ะก็เลยพากันอั่นพักก่อนมื้อนี้เนาะค่ะนี่นี่ลุงจอดก็เลยพาป้าอยู่ไปร้านเอเชียไปซื้อของเนาะค่ะลุงจอดเพิ่นก็ไปทำงานแล้วค่ะนี่ไปร้านเอเชียมาค่ะพี่น้อง อันอยากกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะพี่น้องค่ะไปซื้อของมาหมด สองพันแปดร้อย บาทค่ะเดี๋ยวมาส่งกันว่าได้อีหยังแน่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะในนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ ได้ข้าวสารมาถุงหนึ่งค่ะข้าวหอมมะลิค่ะ สี่กิโลครึ่งก็สิบห้ายูโรกว่าค่ะนี่ สิบห้ายูโรกว่า เดี๋ยวมาชมว่าข้างในมีหยังแน่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ของอีหยังก็แพงแพงค่ะพี่น้องแพงหลายอีหลีเบิ่งเนี่ยเงิน สองพัน เกือบ สามพัน เอ่อ บาทนี่ ได้ของมานิดเดียวเมื่อก่อนซื้อของนี่เงิน สองพัน สามพัน ได้ของตั้งหลายเดี๋ยวนี้ ได้ขนมเส้นมาสองแพ็คจ้ะ ขนมเส้นก็บ่ได้กินนานแล้วค่ะพี่น้อง ไปเก็บแต่เห็ดบ่มีเวลาฮอดสิ เฮ็ดกับข้าวกินนะคะพี่น้องเฮ็ดกินแล้วก็กินฟ้าวๆแล้วก็ไปนะคะพี่น้อง ลุงจอดเพิ่นก็ฟ้าว ฟ้าวไปทำงาน กินข้าวก็บ่ได้ค่อยได้กินพร้อมกันนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าลุงจอดทำงานเอ่อเข้างานเป็นกะเนาะค่ะ อาทิตย์นี้ก็เข้ากะบ่ายนะคะเลิกมากะพุ่นละเอ่อห้าหกทุ่มจังซี่นะคะพี่น้องห้าหกทุ่มนี่ป้าอยู่ก็นอนแล้วนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ท่าเนาะค่ะกินไผกินมันนะคะพี่น้องอันนี้ได้มาม่าค่ะมาม่ารสไก่กับมาม่ารสต้มยำเนาะค่ะนี่มาม่าของโปรดลุงจอดอันนี้ต้มยำของป้ายุนะคะ นี่ค่ะ นี่ลุงจอดกินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่น้องไปเก็บเห็ดมาเฝ้าๆสิไปทำงานป้ายุก็ต้มมาม่าให้กินนี่ค่ะพี่น้องต้มมาม่าใส่ไข่เพิ่นมักกินค่ะพี่น้องเพิ่นว่าแค่นี้ก็อิ่มแล้ว <laughs> บางเทื่อเลิกงานมาค่ำๆดึกๆจังซี่เพิ่นก็มาต้มมาม่ากินนะคะ ค่ะแล้วก็นี่ได้ผงชูรส มาห่อหนึ่งค่ะพี่น้อง ห่อหนึ่งนะคะ แป้งสำเร็จกล้วยทอดมาสองท่องเนาะค่ะ ได้น้ำปลาร้ามาสองขวดขวดละ เกือบหกยูโรค่ะพี่น้อง ขวดละสองร้อยกว่าบาทดูค่ะพี่น้องน้ำปลาร้า แพงแพง แพงก็ต้องซื้อกินเนาะค่ะเพราะว่า ขาดบ่ได้ป้ายุขาดน้ำปลาร้าน้ำปลานี่ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้องต้องมีอันติดบ้านซื้อมาตุนไว้อีกต่างหากนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ขวดหนึ่งค่ะ ได้แกงหน่อไม้สำเร็จมาขวดหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ แกงใส่เห็ดฟางใส่ชะอมเนาะค่ะเดี๋ยวป้ายุสิเอาเห็ดผึ่งหวานมาใส่อีกนะคะพี่น้อง แล้วเราก็ปรุงใส่น้ำปลาร้าอีกแล้วก็แซ่บค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ค่ะ ได้น้ำยานางมาหากระป๋องค่ะพี่น้องซื้อมาตุนไว้นะคะพี่น้อง นานๆจังได้ไปเทื่อนึงร้านเอเชียเนาะค่ะได้มาหากระป๋องค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ได้มาหากระป๋องค่ะ ได้หมักทั่วมากำหนึ่งค่ะพี่น้องหมักทั่วกับเหี่ยวเหี่ยว ก่อนป้ายุสิเอามาทำอาหารเดี๋ยวป้ายุสิเอาไปแช่น้ำเย็นก่อนนะคะแช่น้ำเย็นๆแล้วเขาก็จะขึ้นตัวแล้วก็เขาจะกรอบเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ ได้มะละกอมาลูกหนึ่งค่ะพี่น้องลูกนี่เกือบสามร้อยบาทค่ะพี่น้อง มะละกออยู่เมืองนอกกับแพงแพงค่ะนี่ลุงจอยเพิ่นอยากกินส้มตำเดี๋ยวมื้ออื่นไปอยู่จังสิอันจัดให้ค่ะพี่น้องส้มตำกับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอดเพิ่นชอบกินค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นไปอยู่สิจัดให้นะคะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิชวนลุงจอดปั่นข้าวเหนียวคุยส้มตำค่ะพี่น้องมะละกอปลาอยู่อยู่ต้นนั่นก็อันเขายังลูกเล็กยังบ่ทันได้พอตำนะคะพี่น้องก็เลยได้ ก็เลยได้ซื้อมะละกอกินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ได้ของมาแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง
ของทั้งหมดนี่ สองพันแปดร้อย กว่าบาทค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง สินค้าอิหยังก็ขึ้นราคาอันหมดเนาะค่ะพี่น้อง แพงไปทั่วโลกเลยค่ะพี่น้อง ป้ายุก็เพิ่งเคยซื้อน้ำปลาร้าแพงอันกินกับครั้งนี้แหละค่ะพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะพี่น้อง ขวดละสองร้อยกว่าบาทค่ะ แพงปานใดก็ต้องได้ซื้อกินเนาะค่ะ แนวเราอันขาดบ่ได้นะคะพี่น้อง ต้องมีติดไว้ประจำบ้านนะคะพี่น้อง ร้านเอเชียก็มีของขายของกินขายเหมือนบ้านเฮานะคะพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เจอกันคลิปหน้าค่ะ